สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนกิจกรรมบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ หนูน้อย ICT เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ ICT หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น วันนี้เราจะมารู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ว่าแต่ละอุปกรณ์ทำหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์ก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อช่วยให้เราทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น อีกทั้งยังมีประโยชน์มากมาย เรามารู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันเลยนะคะ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ เมาส์ ใช้ชี้ตำแหน่งบนหน้าจอภาพและเรียกใช้งานโปรแกรมต่างๆ มอนิเตอร์หรือจอภาพ ใช้แสดงรูปภาพหรือข้อความเวลาเราพิมพ์งาน เคส เคสคอม เคส ภายในเคสจัดเก็บ CPU CPU เป็นสมองของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่คิด ประมวลคำสั่งต่างๆ ที่เราสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน Speaker ลำโพง ใช้ในตอนที่เราต้องการฟังเสียงหลายๆคน Earphone หรือหูฟัง ใช้ฟังเสียงเมื่อต้องการฟังเสียงคนเดียว และยังมีคอมพิวเตอร์แบบพกพาหรือเรียกว่าโน้ตบุ๊ก เด็กๆมักจะเห็นได้บ่อยๆ เวลาคุณครูหยิบขึ้นมาทำงานใช่ไหมคะเด็กๆ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ นอกจากคุณครูจะใช้ในการทำใบงาน การพิมพ์งานต่างๆ ให้เด็กนักเรียนแล้ว ยังสามารถใช้ในด้านความบันเทิง ด้านการสื่อสาร และสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะเด็กๆ ไม่ทราบว่าตอนนี้เด็กๆ รับชมคลิปของคุณครูผ่านทางช่องทางอะไรเอ่ย โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์คะ ในการใช้สื่อเทคโนโลยี ICT เด็กๆไม่ควรจ้องโทรศัพท์เป็นเวลานาน ดังนั้นคุณครูขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ ใบงาน เด็กๆ ชั้นบริบาลและอนุบาล1ให้เด็กๆระบายสีภาพคอมพิวเตอร์ค่ะ ให้เด็กนักเรียนระบายสีรูปภาพและจับคู่อุปกรณ์ให้ถูกต้อง ให้เด็กนักเรียนเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างและระบายสีให้สวยงาม เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ